สวยตาหรั่งมหาราณีเลย ไร้ที่ติเบลล่าราณีอวดลุคหาราณีมหาราณีสวยหวานยกเป็น10ไม่หักเลยจ้า เป็นคนที่ใช้คำว่าสวยไม่เปลี่ยนจริงๆนะคะสำหรับนางเอกลูกครึ่งอย่างเบลล่าราณีในช่วงนี้กระแสก็มาแรงมากค่ะ งานแน่นนั่นเอง ละเอียดและเดินสายออร่าแหวกรัวๆนั่นเอง ล่าสุดสาวเบลล่าก็ปรากฏตัวในลุคสวยๆยักใส่ชุด ผ้าสาลี่นั้นด้วยดังในอินเดียที่ออกมาอีเวนต์คู่กับคู่จิ้นสุดฮอตอย่างนิวสุกิวนั้นซิกกี้พรวิทครเที่ยวพร้อมแก๊งน้องหมาจูเนียร์สุดที่น่ารักนั่นเอง ลุคนี้ก็ได้รับคำชมไม่น้อยเลยค่ะ สวยแพงมากค่ะ เป็นนางเอกที่จะแต่งลุคสวยๆลุคไหนก็สวยก็เลิศเลยค่ะ ลุคนี้ไม่เปลี่ยนไปแซบก็ว่าได้ไอ้ที่ติว่าคะแนนนั้นให้ไปเลยจ้าไม่หักเลยค่ะ